สวัสดีครับ ผมชื่อเชครับ วันนี้จะมารีวิวแมคโครให้ดูนะครับ แกะแล้ว
ครับ
เชฟ สวัสดีครับ
ไปดีจ้ะ
วันนี้จะมารีวิวแมคโครให้ดูนะครับ ผมชื่อเชฟครับ
ตัก
พูดผิดเฉยเลย จะมารีวิวแมคโคร
ตัก
ให้ดูนะครับ
ตัก
มาแกะเลยกันเลยนะครับ นี่แมคโครกี่คันนับดูก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองเดียว หกเจ็ด
หกคันที่แท้อ่ะเจ็ดคัน อ่ะ เดี๋ยวพี่แกะให้
ได้ไหม นี่น้องเด็บเละ
โอ้
ว้าว โอ้ โอ้ตัวต่อไป
หลายคัน
อะไร
โอ้ หลายคันที่สุดไหนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกจริงด้วยหกคัน อ่ะแกะคันแรกก่อน
ลาเล่ต่อ
โอ้ยแกะยากมัด โอ้ย อ๋อนี่ไง
ลองเทปด้วยลองเทปด้วย
นี่ เห็นด้านหน้าแล้วเหรอ
เทปมั่งเตะเทปมั่ง ลองเทปมั่งเตะลองเทปมั่ง ลองเทปมั่ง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 
เชฟเหรอ อ่ะเดี๋ยวพี่รีวิวครับ เดี๋ยวนะครับคันที่หนึ่ง นี่ และ คันที่สอง
นี่ไง
นี่อ่ะ แกะเป็นด้วย ตาเชฟรีวิวมั่ง เล่น งั้นพี่เอาแมคโครได้หรอ แกะเลย แกะตรงตูดมันเลย เนี่ยแมคโคร
แบคโต
อุ้ย เฮ้ยน่าอันนี้อีกละ
ไปละลาย อ่ะ นี่ไง
โชว์ตักก่อน
ตักต่อ
โอ้ออกเลย
แม็กโตแล้ว
ดูก่อนมันจะไปได้ไหม เอา มันไม่ได้อะ ไปแล้วครับ
เดี๋ยวตับ
เลโก้คันเลย แล้วก็คันสีส้ม
โซ่โซ่เราดีจุ่ม
นี่ ตักได้ด้วย เอา ตักได้เหมือนคันแรกเลย
จะได้เจอจังเลย
เนี่ย
เรียกอะไร
ช้าๆครับ
เอา
อันนี้รถอะไรครับ
เอ่อรถตัก
รถ
อ๋อต้นตัก
รถตักครับ
รถตักค่ะ อ่ะ ละ แล้วคันสีส้มเหมือนเดิม เนี่ย เหมือนคันนี้เลย ตักได้เหมือนกัน เนี่ย อุ้ยหายไปไหนหมดเนี่ย เอาเอาเหม็นเข้าไป
นี่
คันสุดท้ายสีเขียวไม่เหมือนเขาเลย เดี๋ยว เอาจำวิธีแกะไม่ได้แล้ว ยังไง เอานี่ไง คันสีฟ้าจะจองคันสีฟ้าเลย
เราอาทิตย์
เนี่ย ตักได้เหมือนกัน แมคโครมีแค่หนึ่งคันเอง โอ้ไม่ใช่แมคโครมีสองคัน แต่รถตักมีเยอะกว่าเนี่ย เราเออ จะจะเอารถตักมาตักเลโก้กันเลยนะครับ คันไหนดี ตึงตึงตึง เอาอันไหนดีนะเอาอันนี้ดีกว่า คันนี้ ตักแล้ว ตักแล้ว เนี่ย ตักดูก่อน โว้ ได้อยู่เยอะเลย เนี่ย เนี่ย เท ลง หล่นอีกแล้ว นี่ไง เดี๋ยวรถแล้วก็ตักอีก นะ โอ้ยได้ดอกไม้ด้วย เอาเอา ได้ยาด้วยแหละ เอ้ย อุ้ย ล้อ เอา ล้อไปตลอด อุ้ยทองน่าจะตักทองได้กับเพชรนะ นี่ไงเพชรเราตักได้แล้ว เนี่ย ทองเลย รถสีเขียวดีกว่า นี่ สีเขียวไม่เหมือนเขาก็ต้องเอา เนี่ย ได้ละ เนี่ย เอาตัดตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ฟึบ ไม่ได้ ถอยลง เกตลง ตักเลยอุ้ยเจอเพชรเจอเพชร ด้วยเพชร ตักได้ไงเนี่ย นานตักไม่ได้ นานตักไม่ได้ เอา ครึ่งได้เพชรแล้ว เหลือทองจะได้ไหมเนาะทอง ยังไงทอง เย้ได้ทองมาแล้ว อ๋อนี่ไงทอง ได้ทองมาแล้ว เพชรได้อะไรก็ด้วยปืนถังด้วย ได้ยางโดนรถมาด้วย เนี่ย ตักอีกจนกว่ามันจะหมด เอาไม่ได้สักชิ้นเดียว โอ้ย โอ้ยตักหัวมาครับได้โอ้ไม่ใช่ตักหัวไหมครับได้ นี่เอาโชว์ให้ดูหน่อยดีกว่า ตักหัวไหมครับได้เฉยเลย จริง โอ้ยตักหัวไอเดอร์ฮักได้ แต่ไหนที่ได้ชิ้นเดียวจะโชว์ขึ้นมาบนกล่องให้ดู ตักหัวเดอะฮักได้ โอ้ยโอ้ย อันนี้ไม่ได้อันเดียวได้สองอัน โอ้ยหน้ากากสตาร์วอร์ข้าจะตักให้ได้ เย่ตักได้แล้ว มองดูก่อนข้าจะตักอะไรได้ เดี๋ยวต่อ ต่อดีกัน เนี่ยข้าจะต่ออะไรด้วยนะ ขอมองดูก่อน ก็ ตาย คันใหม่ คันใหม่คันนี้ตายแล้ว คัน สีส้มเอาเอาแล้ว คันนี้ เอา เอา โอ้ตักได้เกือบเต็มโลดเลย ที่แรกได้หัวไหมครับที่แรกได้ตัวคน นี่ได้เยอะเลยแล้วครับ โอ้ย เกือบได้มีดทองเลย และมีดาบตักมีดาบก่อนนี่เอา ได้หรือไม่ ไม่ได้สักอัน ได้หรือไม่ ได้ ไม่ได้ ตักแม่เหล็กไฟฟ้า เอาไม่ได้ เอาละ เย่ตักแม่เหล็กไฟฟ้าได้เนี่ย ไทย เนี่ย ป้องกันต้องเก อุ้ย เนี่ย โอ้ย หน่อยแล้วก็ฟรับได้ อุ้ยอุ้ยเจออะไรเนี่ย ดู กันต่อไปแป๊บเดียวเลย นี่ ต่อย ดูดแม่เหล็กหัวคน ตูด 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 เอา ตูด ตูด เดี๋ยว ตูด ตูด หัวคนเพียบเลย เดี๋ยวหาหัวคนเนี่ย หัวคน เครื่องดูดแม่เหล็กหาหัวคน ตัวนี้ไม่เอามันดึงยาก อะไร คนแม่เหล็กกัน หัวคนดูก่อน เอา วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ดูก่อนไหม ตักหัวคนได้เพียบเลย หัวคน ไปก่อน